เขาจะเลือกโลกใบที่2หรือว่าเขาจะเลือกคุณ มาให้ตอบกัน คำถามบ้านบึ้มมากนะคะ เขาจะเลือกโลกใบที่2หรือเขาจะเลือกคุณ จะแบ่งไพ่เป็นสองฝั่งนะ เขาจะเลือก คุณไหมหรือว่าเขาจะเลือกโลกใบที่2 อันนี้ฝั่งคุณนะเปิดฝั่งไหนก่อนดี เปิดฝั่งนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ อันนี้ฝั่งของโลกใบที่2ไม่คิดจะเอาอยู่แล้วนะมาดูฝั่งของคุณนะ ชึบ ชึบ เครียดเหมือนกันเว้ยเฮ้ย ต่อนะ จบไพ่จบดีจบสวย เอาฝั่งไหนก่อนดี เอาฝั่งนี้ก่อนเนาะ ฝั่งของคนที่เป็นโลกใบที่2นะคะ ไพ่ตำแหน่งแรกเป็น4ถ้วย ถัดมาเป็น3ดาบ5เหรียญ ชาริออต9ถ้วย คิงไม้เท้าและไพ่จบเป็น3เหรียญ นะคะไพ่ฝั่งเนี้ยบ่งบอกถึงว่า เขาให้คนคนนี้อยู่ในฐานะมือที่3ตั้งแต่แรก นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาไม่มองว่าเขาจะเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้วไพ่ขึ้น4ถ้วยมา แต่ ที่เขามามีฝั่งเนี้ยเพราะว่า หนึ่งเลย เขาได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆที่เขาไม่เคยทำมาก่อน และเขาดูเป็นที่พึ่งได้เขาดูตัวใหญ่เวลาอยู่กับโลกใบที่2นะคะเขาดูเป็นที่พึ่งเขาดู พึ่งพาได้เป็นที่ปรึกษาให้ได้ นะคะ แล้วก็ดูเหมือน มันเป็นการเยินยอมีคำยืนยอกันเกิดขึ้นอะ เหมือนพา ไปทำอะไรแปลกๆใหม่ๆที่เขาไม่เคยทำ มันเป็นการ มันเหมือนเพื่อนดื่มเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวมากกว่า9ถ้วยนะคะ ออกไปเจอสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยได้สัมผัส มันเลยเป็นความสนุกเป็นการเที่ยวเล่น ซึ่งเขาก็รู้ว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันไม่ใช่ชีวิตจริง มันไม่ใช่ความจริงมันแค่ประเดี๋ยวประดาว เท่านั้นนะคะ เขาอยู่ในแค่ฐานะนี้ค่ะไม่ได้คิดว่าจะเลือกเอามาเป็นคนในครอบครัว มาดูฝั่งนี้กันทีนี้นะคะอันนี้เป็นฝั่งของคุณ ฝั่งของคุณขึ้นมาเป็น Hermit King ดาบ 9 ดาบ อัศวินเหรียญ 8 ดาบ 2 ไม้แล้วก็จบเป็น 10 เหรียญ ไพ่ใบนี้คือ keyword สุดท้ายสำคัญนะคะอ่ะมาเล่า6ใบนี้ก่อน6ใบนี้บ่งบอกถึงความเครียด ความกดดัน ความ toxic ในความสัมพันธ์มากๆ หันหน้าเข้ามาหานี่คือ มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา ปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่แก้ไม่ตกด้วยซ้ำแต่แปลกอย่างหนึ่งที่ต่อให้มันเครียดปวดหัวนอนไม่หลับหงุดหงิดงุนง่านใจแค่ไหนก็ตาม ในอนาคตของเขาอะยังมีคุณอยู่ในนั้นเสมอ เขามองไกลอะมองการไกล และถ้าชีวิตเขามันจะเป็นครอบครัวที่ดีได้อะมันต้องมีคุณอยู่ในนั้น ไพ่ใบจบของคุณกับเขาอะคือไพ่ครอบครัวนะคะไพ่10 เหรียญ การสร้างครอบครัวด้วยกัน แล้วมันเป็นการสร้างครอบครัวที่มันเกื้อหนุนกัน เป็น10 เหรียญที่มันกลมกล่อมอะที่มันไม่ลำบากใช้ชีวิตอย่าง สุขสบายได้นะคะ มีเงินมีทอง เนาะ เพียงแค่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่ เราอ่ะมันคือความจริง ฝั่งของคุณอ่ะมันคือความจริงมันคือชีวิตจริง มันคือปัญหาจริง ๆ ที่มันต้องเผชิญ มันจะไม่สนุก มันจะไม่ได้หลั่นล้า มันจะไม่ได้แบบ ผ่อนคลายสบายใจเบอร์นั้น เพราะว่ามันต้องมีการวางแผน เพราะมันคือการลงมือทำมันไม่ใช่การซ้อม อันนี้คือความจริง อันนี้คือโลกมายา นะคะ ยังเป็นคุณอยู่ ที่เขาเลือก ยังเป็นคุณอยู่นะคะ ต่อให้มันอิเล็กเคขะแค่ไหนก็ตาม ต่อให้เขาจะมีเขาเป็นคนพูดแรงอยู่แล้ว คิงดาบนะคะ เป็นคนพูดแรง เป็นคนด่าแรง เป็นคนปาก นะขวานผ่าซาก นะคะ และค่อนข้างจะ แสดงตัวเป็นคน introvert ด้วยซ้ำเวลาอยู่กับคุณ แต่ใบจบก็คือ10 เหรียญค่ะ กลายเป็นครอบครัว ยังเป็นคนอยู่ ยังเป็นคุณที่เขาเลือก ไม่ใช่โลกใบที่2นะคะ